สารสกัดเมล็ดลำไยลองกระดอน เอาละครับ มาถึงช่วงนี้นะครับต้องขอบอกว่าถ้าพูดถึงคู่จิ้น
ครับ
ที่โด่งดังของบ้าน AF เนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะจิ้นกันแบบชายๆมีใครบ้างนะมี
อ่า โอ้ยโอ้ย มีคุณต้น AF นะครับผมอ๋อคุณนัทกับคุณต้นนี่จิ้นกันเลยนะฮะในยุคนั้น
นัทกับต้น แล้วก็มีเต๋าคชาใครอีก
แล้วก็มีนะครับ
ต้นเจมส์ใช่ไหม
ต้นเจมส์ครับผม
แต่ต้องบอกว่าในซีซั่นที่ 9 ที่เพิ่งจบไปนี่นะครับคู่จิ้นชายหญิงคู่นี้เป็นกระแสโด่งดังมาก
ครับ
ไม่มีใครไม่รู้จักนั่นก็คือ Bright Nest นั่นเอง
นี
แต่ก่อนจะไปดูความหวานนะครับของคู่นี้มาฟังซิงเกิลแรก
่ ครับผม ครับ
ในชีวิตของ Bright กันก่อนตอนนี้เขาพร้อมแล้วกับเพลง
Say No คร
อัย่าเพิ่ง
บ
say no <laughs> Bright AF9 ครับ
ถูกต้องครับผม
ฉันรู้ว่าฉันก็แค่ไก่กา ไม่น่าประทับใจสักเท่าไหร ฉันรู้ว่าฉันก็แค่พอใช้อาจยังไม่เร้าใจ ให้เธอนั้นเดินข้างกัน รู้ไหมว่ามันมีอีกตั้งเยอะ ที่เธอไม่เห็นไม่ได้สัมผัส รู้ไหมว่าเร็วไปหากเธอวัดจากเพียงแค่สายตา ว่ามันดีไม่ดีฉันไร ยังไม่ชัดนะยังไม่ชัดนะ เวลาแค่เนี้ยมาตัดสินยังไม่ชัดนะยังไม่ชัดนะ No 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 อย่าเพิ่ง say no ใช้เวลาหน่อยอย่าเพิ่งใจร้อนคิดให้ดีดีแม้ไม่ใช่คนที่ perfectly คิดว่าส่วนดีนั้นมีเหลือพอก็อย่าเพิ่ง say no คิดนานๆก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนคอยดูต่อแม้ว่าส่วนดีหายไปหลายข้อ แต่ฉันท้าให้รอและลองคบกัน จะติดใจ
แม่เพลงที่เพิ่งจบไปนะฮะ
ครับบอสครับ
คือ ซิงเกิลแรกของ Bright
ฮะ
นะเพลงอย่าเพิ่ง say no
อย่าเพิ่ง say no นะครับ
อย่าเพิ่งปฏิเสธ
ถูกต้อง
นะครับเนี่ยนั่งอยู่กับเราแล้วนะครับเพลงนี้เป็นซิงเกิลแรกในชีวิตด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผม
นะครับ feedback เป็นยังไงบ้าง
Feedback เหรอครับก็มาในทางที่ดีนะครับ หลังจากปล่อยซิงเกิลแรกออกไปเนี่ย แล้วก็เหมือนได้ถ่ายทำ MV เรียบร้อยแล้วครับ ก็ปล่อยออกไปทาง YouTube ทางTrue Music อย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนแฟนคลับก็บอกว่าเออเพลงมันเหมือนว่าทำออกมาแล้วมันเข้ากับสไตล์ไว้ดีอะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็ MV ก็ออกมาน่ารักสมวัยดีครับผม
แฟนๆคงอยากจะรู้เหมือนกันนะคุณผู้ชม
ครับ
อันนี้ถามจริงๆเลยเนี่ยนะว่า Bright เนี่ยเพลงนี้แต่งเพื่อ Nest เลยหรือเปล่า
แหม
เขินว่ะไม่เขินไม่เขิน
แฟนคลับกรี๊ดเลยนะแฟนคลับ
ผมไม่ได้เป็นคนแต่งครับผม
ครับผม
มีทางทีมสหภาพดนตรีแล้ว
ฮะ
งั้นพี่ติดคำถามใหม่
ก็
ฮะ
ร้องเพื่อ Nest เลยหรือเปล่า
อ๋อ
เออ
ไม่ได้ร้องเพื่อนนี้ครับก็คือเขาแต่งมาให้ผมใช่ไหมฮะผมก็
ฮะ
ถ้าตามความหมายเพลงเนี่ยมันเหมือนว่ามันใช้จีบสาวได้ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าร้องเนี่ยเหมือนว่าผมร้องให้แฟนคลับมากกว่าครับผมที่
ครับ
อืม
แบบคอยเป็นกำลังใจให้ผม
ถาม Nest หน่อยดีกว่า
อ่า
ฟังแล้วรู้สึกยังไง
เออ
ฟังฟังไงคะฟังเพลงของไบร์ทอะคะ
ฟังเพลงของไบร์ทครับ
รู้สึกไงบ้าง
ก็เป็นสไตล์ของเขาดีค่ะใช่ก็น่ารักสมวัยของเขาค่ะ
รู้สึกไหมว่าเหมือนเวลาเขาร้องนี่เขาจะนึกถึงเรานึกถึงไหม
ไม่นะ <laughs> ไม่นะก็
<laughs> เราก็พยายาม จะดันไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ครับบอส
ไม่
นะครับ
ต้องมีสิทธิ์บ้างแหละนะฮะ
คู่นี้ฮอตจริงๆเนาะ
ครับบอลครับ
คู่นี้ฮอตจริงๆคุณผู้ชมบัตรมินิคอนเสิร์ตเนี่ยเปิดจองเนี่ยไม่ถึงชั่วโมงเนี่ยนะครับ
ฮะ ใช่
บัตรขายหมดเกลี้ยง
ต้องบอกว่าแน่นเลยนะครับพ่อไบร์ทนี่ซื้อมาหมดเลย ล้อเล่นล้อเล่นใครซื้อมาครับผมแฟนคลับทั้งนั้นต้องบอกก่อนนะครับ
แฟนคลับครับผม
ต้องย้ายสถานที่จัดคอนเสิร์ตไหมเพราะว่าที่แรกตอนแรกจัดที่ไหน
อืม
ตอนแรก
TOT งาม
TOT ครับผม
ครับ
แจ้งวัฒนะค่ะ
อ๋อ
ต้องเปลี่ยนไหม
ก็
อันนี้ต้องรอทางผู้ใหญ่เขา
ยังไม่รู้ครับ
จัดการกันอีก
เพราะว่าบัตรที่ขายเกลี้ยงเลยเนาะ
ใช่ครับบอส
คนอะก็รักคู่นี้มาก
ผมว่าจริงๆแฟนคลับทุกคนเนี่ยเชียร์ไบร์ทกับเนทให้รักกันนะเหมือนกับณเดชน์กับยาย่าอะไรประมาณนี้แต่เห็นเขาบอกว่าเวลาอยู่ในบ้าน
อ๋อ ครับ
AF เนี่ยจะชอบแบบว่าสบตากันเหมือนแบบรักกันอะอะไรประมาณนี้บอส จริงหรือเปล่าครับผม
จริงป่ะ
ไม่มันก็เหมือนว่าเราคุยกันก็ต้องมองตากันแหละครับ
ดูภาพหน่อยดูภาพหน่อยนี่นี่นี่
นี่ นี่
นี่อันนี้เนี่ย อันนี้
ไบร์ทกับเนท
คนลุกอ่ะคนลุกอ่ะโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ย นี่ acting หรือว่าชีวิตจริง
จริงครับผม
จริงเหรอ
เป็นวีคเพลงคู่ค่ะเราต้องแสดงให้เข้ากับเพลงรัก
ครับ
อ่า
ถามจริงๆนะขอถาม
ทำไม
ถามแทนแฟนคลับแล้วกันว่า
ค่ะ
สถานะทั้งคู่ตอนนี้แหละ เป็นยังไงกัน
ก็
สถานะคืออะไรยังไง
ปัจจุบันเลยนะครับตอนนี้ก็เป็นเพื่อนสนิทครับผม
ค่ะ
ไม่คิดจะพัฒนาไปไกลแบบที่คนเขาอยากให้เป็นเหรอ
อืม
อันนี้มัน คือทั้งคู่ยังเด็กอะครับแล้วมัน
ครับ
ค่ะ
ก็คือเพิ่งออกมาจากบ้านใหม่ๆด้วยได้ทำตามความฝันของพวกเราทั้งสองคนก็อยากจะ
ครับ
ทำงานในตรงนี้ก่อนครับผมก็เรื่องนี้ก็ค่อยๆดูกันไปครับ
ครับ คือแต่
ได้
ต้องถามก่อนว่าในบ้านเนี่ยมีเพื่อนเยอะแยะมาก
ค่ะ
ครับ
แต่ทำไมถึงสนิทกันสอง
คือจริงๆแล้วเราก็สนิทกับทุกคนนะคะแต่ว่าคือไบร์ทเนี่ยเนทจะรู้จักตั้งแต่รอบก่อนเข้าบ้านนะคะ
ครับ
ก็คือเราอายุเท่ากันเราก็มันเหมือนคุยกันได้หลายๆเรื่องแล้วก็กลายเป็นว่าสนิทก่อนเข้าบ้านก็กลายเป็นว่ารู้จักคนนี้ก่อนเพื่อนคนอื่นนะคะก็เลย
ครับ
อ๋อ
กลายเป็นว่าแบบได้คุยกันเยอะกว่าคนอื่นนิดนึง
ตอนที่พี่แวะเข้าไปหาที่บ้านตอน
ครับ
ค่ะ
ต้นเนี่ยคือสนิทกันหรือยังตอนนั้น
บอส
ก็รู้จักกันตั้งแต่บ้านเล็กแล้วค่ะ
ก็รู้จักกันแล้วครับใช
อ๋อแต่
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ
บ้านเล็กเขามีบ้านเล็กก่อนเนี่ย
ค่ะแล้ว
อ๋อ
แล้วย้ายไปบ้านใหญ่
ก็พัฒนาเป็น 12คน
บ้านเล็กผมก็ชอบมีนะฮะเขาบอกก่อน
คุณมีเยอะเลยล่ะหลายบ้าน
ล้อเล่นบอส
บิวดูอยู่นะเกรงใจเขาบ้างอาทิตย์ที่แล้วก็ไปแล้วดอกหนึ่ง
ใจเย็นครับ ขอโทษครับผม โอ้โห
นี่คุณรู้ยังว่าเขามีแฟนแล้ว
รู้แล้วได้ดูติดตาม
เออชื่อน้องบิว
น่ารัก
แหมต้องบอกก่อน ต้องบอกว่าเนสจีบได้อันนี้ต้องบอกก่อนเพราะว่าไบร์ทพูดเองนี่ว่าไม่ได้เป็นแฟนกับเนส
อย่างนี้แปลว่าคนอื่นถ้ามีคนมาจีบเนี่ยได้
ได้ค่ะ
ก็ได้ครับก็เปิดโอกาสครับผม
ชัวร์นะผมขอจีบเนสนะ
ชัวร์
จัดมา
ผมขอจีบเนสได้ไหมครับผมอันนี้จริง
เอาแล้วคนนั้นนะคะ
เลิกได้มันเคลียร์ได้
โอ้โห
อีกแล้ว โอ้ย
ล้อเล่นล้อเล่น
ถ้าผมเป็นบิวนะถ้าบิวดูอยู่ที่บ้านเนี่ยผมว่าเลิกกับแจ็คเลยดีกว่า
ใจเย็นครับผม
แล้วแฟนของคุณเนี่ยแบบชอบจีบแฟนทุกคนที่มาร่วมรายการเลยนะครับเอาละฮะแหมก็ต้องขอยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งออกมาจากบ้านแล้วแต่ว่าดังเป็นแพ็คคู่เลยนะตอนนี้
การแสดง ครับ ฮะ ครับผม
ค่ะ
นะครับ เมื่อเช้าที่คุณจะถามอะไรไบร์ทนะใช่ไหม
คือต้องถามก่อนว่าเนี่ย มีคนเนี่ยเขาชอบแซวในอินเทอร์เน็ตนะฮะว่าทั้งคู่เนี่ยเวลาแบบมองตากันแล้วก็ เวลาร้องเพลงด้วยกันเนี่ย
มาจาก inner แบบใช่ไหม
inner เนี่ย มันมาจากใจหรือว่าอะไรหรือเปล่าครับผม
ภายใน
มันได้โจทย์มาอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนว่ามันเป็นการแสดงมากกว่าครับเป็น acting อะไรเงี้ยเพื่อว่าให้เพลงนั้นออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดครับผม
อืม ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ตามเนื้อหาเพลงอะไรอย่างนี้ครับ
ให้มันสม ให้มันสมจริง
เป็นแฟนฉันได้ปะ
เอาล่ะนี่ต้องขอบอกนิดนึงว่าทั้งคู่เนี่ยแล้วคนหนึ่งก็มาจากใต้ใช่ไหม
ครับ
ใช่
คนหนึ่งก็มาจากอีสาน
ครับ
ให้ทักทายพี่น้องนะฮะที่จังหวัดของคุณหน่อยดีกว่าเป็นภาษาพื้นบ้านของคุณดีกว่า
โอเคครับ
อ่ะไปก่อนแล้วกันเชิญครับ
ไปก่อนครับ
ครับก็สวัสดีครับผม Bright AF9 นะครับก็ วันนี้มาออกรายการวูดดี้นะครับก็พีพีทั้งสองน่ารักมากเลยครับผมก็
เลยครับ
ขอบคุณพี่น้องชาวใต้นะครับที่ว่าให้เป็นกำลังใจให้ใบมาโดยตลอดนะครับผม ใบก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดครับผม
อันนี้ก็ภาษาอีสานนะครับ
ครับ
ใต้ครับ
ตายครับโอ้โห
นึกว่าจะรับไม่ทันละ
ทันนะหมอ
ค่ะ
เจอเลยครับอีสานครับ
ว่าวได้บ่
ค่ะเว้าได้ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนนะคะมื้อนี้กะได้มา
ว่าเดี๋ยวว่า
ครับ
รายการนี้ก็ตื่นเต้นอีหลีเพราะว่าเบิ่งมาตลอดแล้วค่ะได้มาเจอพี่แจ็คกับพี่วูดดี้กะน่าฮักขนาดเลยค่ะกะขอขอบคุณนะคะแฟนคลับทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจให้เนทมาตลอดเลยค่ะตั้งไหนกะฮักกันนี่ตลอดไปด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ ว่าวได้แบบว่าเก่งหลายๆเด้อโอ้
ค่ะ
อะไรนะพูดอะไรแล้วยี่นี่
ผมไม่ได้ ว่าวได้เก่งเลย
ได้อยู่ค่ะได้อยู่
ได้อยู่นะครับผม
ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะทั้งเนสและก็
ครับ
Bright มากๆนะครับได้เห็นความน่ารัก
ค่ะ
ครับผม
นะของทั้งคู่ก็ทำให้ทราบแล้วล่ะครับนะครับว่าทำไมแฟนๆถึงจิ้นกัน imagine ไง
ใช่ครับบอสครับ
อยากให้เป็นแฟนกันเหลือเกินนะครับแต่ก่อนปิดเบรกครับ
ครับผม
ขอเอาใจแฟนของเนสบ้างดีกว่านะครับตาเนสละเพราะเนสก็มีซิงเกิลแรกของเธอเช่นกันนะครับตอน
ฮะ ถูกต้อง
ค่ะ
นี้เนสพร้อมแล้วเดี๋ยวให้ไปเตรียมตัวก่อนลุกเธอออกไปทางด้านได้เลย
ครับผม
ได้ค่ะ
ครับ
ครับเชิญครับผม
ขอบคุณค่ะ
ฝั่งนู้นเนี่ยโอเคครับเดี๋ยวไปเตรียมตัวก่อนนะครับ
ฮะ
เตรียมตัวพบกับนะเธอนะอย่าไปไหนไปไหนไปนั่งก่อน
เอาอย่าไป
ไม่ดูเหรอ
ไปดูก่อน
ไม่ดูแฟนตัวเองเหรอ
เออ
พบกับเนสนะครับ
ครับผม
กับเพลง แห่ หัวใจครับ
ครับผม
เธอคือเพลงแห่งหัวใจ เธอคือเพลงแห่งแสงดาวพร่างพราย สุขตะกายในชีวิตฉัน ในเวลาที่ฉันมืดมน เธอคือคนที่ให้ความสำคัญ ตัวฝันอยู่อีกไม่ไกล เธอคือเพลงที่เปลี่ยนน้ำตาให้เป็นแรงบวก ทำให้ฉันอยู่อย่างสู้ไป นี่คือเพลงที่เขียนด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยรักแต่งขึ้นมาเป็นเพลงของเธอ เพื่อขอบคุณที่เธอรักกันและนี่คือเพลงที่ฉันร้องให้เธอเพื่อแทนคำว่ารัก ที่จะมีให้เธอเท่านั้น เธอที่ดีแสนดี เธอที่มองฉันด้วยหัวใจ เธอที่ทำให้ฉันจดจำอยากจะตอบแทนคำว่ารักที่เธอให้มา ด้วยเพลงแห่งหัวใจ